บอร์ดประกันสังคมมีมติเห็นชอบสูตรคำนวณบำนาญชราภาพแบบใหม่ที่เรียกว่าสูตร CARE ซึ่งจะคำนวณจากค่าเฉลี่ยของรายได้ตลอดอายุการทำงานแทนที่จะใช้ หกสิบ เดือนสุดท้ายก่อนเกษียณหรือมีอายุครบ ห้าสิบห้า ปีบริบูรณ์ โดยสูตรนี้จะทำให้ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า ได้รับบำนาญที่ยุติธรรมมากขึ้น และคาดว่าจะเริ่มใช้สูตรนี้ได้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า พร้อมกับการปรับเพดานค่าจ้างใหม่ ขอสรุปรายละเอียดประเด็นสูตร CARE ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า สูตร CARE จะช่วยให้ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า ได้รับบำนาญที่ยุติธรรมมากขึ้น การคำนวณบำนาญ สูตร CARE จะคำนวณบำนาญจากค่าเฉลี่ยของเงินเดือนตลอดอายุการทำงาน โดยมีการปรับค่าเงินย้อนหลัง Index ให้เป็นปัจจุบัน ระยะเวลาการบังคับใช้ คาดว่าจะเริ่มใช้สูตร CARE ได้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า พร้อมกับการปรับเพดานค่าจ้างใหม่ การประชานพิจารณ์ จะมีการทำประชานพิจารณ์เกี่ยวกับสูตร CARE เพื่อให้ผู้ประกันตนลงความคิดเห็นหรือรับฟังความคิดเห็นจากผู้ประกันตนคาดว่าต้นเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ระยะเวลาทำประชานพิจารณ์ สามสิบ วันให้แล้วเสร็จ โดยอาจจะให้ผู้ประกันตนยืนยันตัวตนผ่านแอปพลิเคชัน SSO ก่อนกรอกแบบสอบถามในการทำประชานพิจารณ์รูปแบบออนไลน์เพื่อป้องกันการสวมสิทธิ์ของผู้ประกันตนและอาจทำให้ได้ข้อมูลการทำประชานพิจารณ์ไม่ถูกต้อง การจ่ายย้อนหลัง การปรับบำนาญใหม่ตามสูตร CARE จะไม่จ่ายย้อนหลังแต่จะเริ่มจ่ายตามสูตรใหม่ตั้งแต่วันที่เริ่มบังคับใช้ที่คาดว่าจะเริ่ม หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เป็นต้นไป กระบวนการตามกฎหมาย ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บอร์ดเห็นชอบให้ไปทำประชานพิจารณ์ขั้นตอนต่อไป ต้นเดือนสิงหาคมประชานพิจารณ์บอร์ดพิจารณาผลรับทราบรัฐมนตรีแก้ไขกฎกระทรวงส่งเข้าครม.เห็นชอบบังคับใช้ สำหรับผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ต้องรอดูว่าหลังทำประชานพิจารณ์เป็นอย่างไร เพราะว่าสูตรนี้อาจจะไม่เหมาะกับผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ทำให้ฉุดเงินบำนาญเขาได้น้อยกว่าเดิม แต่ต้องรอดูหลังจากประชานพิจารณ์